ครับผม คลิปนี้ก็พามาเบิ่งงัวออกลูกครับ น้องออมสินครับ เคยลงคลิปไปเทื่อหนึ่งแล้ว ลูกตัวที่หนึ่งครับ อันนี้ลูกตัวที่สองครับ ออกตรงครับ ออกขึ้นไว ออก แล้วก็ผ่านมา 2 ปีก็ถือว่าใกล้เคียงขวบเก่าครับ ขวบที่เคยออกนะครับ ก็เป็นงัวที่ออกลูกง่ายครับ ตัวนี้ ออกลูกง่ายครับ คลอดลูกมาบ่พอ 3 ชั่วโมงครับ ลูกกินนมได้แล้วครับ แข็งแรงดี แข็งแรงดี เป็นเพศเมียครับ ตัวแรกเป็นตัวผู้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ เพศเมีย ผสมโตครับ พ่อพันธุ์ผสมโตบราห์มันแดง ก็เป็นความดีใจครับ ของคนเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวก็ถือว่าโชคหมานครับ ได้งัวตัวแม่ครับ ตัวแม่ก็ถือว่าได้กำไรนี่ เพื่อจะได้เลี้ยงสืบพันธุ์ต่อไปครับ แม่งัวตัวนี้น้องออมสินนี่เป็นงัวที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายครับ คลอดลูกมาก็บ่ฮ้ายครับ บ่ฮ้ายเจ้าของ บ่ฮ้ายเจ้าของครับ จะฮ้ายแต่สัตว์ พวกหมาพวกหยังมาวนก็จะฮ้าย แต่ว่ากับคนกับหยังบ่เป็นหยังครับ อยู่ใกล้ได้ เฮาก็เฮ็ดง่ายครับ เป็นผลดีต่อผู้เลี้ยง เฮ็ดง่าย การดูแลก็ง่ายครับ เวลาคลอดลูกส่วนมากงัวหลายๆ ตัวสิฮ้ายครับ สิฮ้าย สิมีอารมณ์ฉุนเฉียวหวงลูก แต่ว่างัวตัวนี้แม่นี่ก็ถือว่าโอเคครับ ดีครับ สำคัญครับ นมเหลืองนมแรกเกิดนี่ ต้องกินให้ได้ครับ สารอาหารสิหลายตามที่เพิ่นบอกมาครับ สารอาหารหลายก็สิมีประโยชน์ต่อลูกงัวเฮา นมครั้งแรกต้องกินให้ได้ นมเหลืองนมความเข้มข้นก็สิสูงครับ สารอาหารก็สิหลายเฮ็ดให้งัวแข็งแรงครับงัวน้อยเกิดใหม่แรกเกิด ตัวนี้ก็ปกติครับกินได้ ถือว่าโอเคครับ กินได้ดี ดูดได้สองเต้าครับ ช่วงนี้ก็เข้านาแล้งครับก็งัวกับเลี้ยงตามทงครับหญ้าก็เริ่มอึดเริ่มบ่ค่อยหลายแล้วครับก็อาศัยเฟืองครับ อาศัยเฟืองแห้งครับ มากินไปนำก็หาหญ้าให้นำครับถ้าผู้ใดมีต้นทุนมีกำลังก็บำรุงหัวอาหารครับสิซอยได้หลายครับสำหรับงัวหน้าแล้งก็ต้องเพราะว่าหญ้ามันอึดครับหญ้าเขียวก็บ่ค่อยมีครับต้องบำรุงไปนำก็ดีกันครับแต่ผู้ใดมีทุนทรัพย์หลายก็ให้กินไปนำครับบำรุงไปเสริมไป ราคางัวมันก็ตกต่ำครับ เกษตรกรก็ถามว่าขายงัวตัวหนึ่งก็บ่กี่บาทครับงัวงามๆก็ขายได้หลักหมื่นบ่เกิน 20,000 จังซี่ครับต่างกับสมัยงัวราคาดีแฮง ครับ สู้ต่อไปครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ให้นำเสนอประมาณนี้แหละครับ มีมาให้เบิ่งครับ โดนๆ ออกตัวหนึ่งครับ งัวคลอดลูกก็มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับ